วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มินจะมาถักกระเป๋าทรงย่ามให้ดูนะคะ มินจะใช้สีฝ้ายดิบรหัส 00 นะคะ ไปดูวิธีการถักเลยค่ะ วิธีการถักของมินนะคะ มินจะหยิบปลายไหมนะคะ ออกมาจากตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะคะ ถนัดวิธีไหนก็แล้วแต่เราได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำตามมินนะ วิธีแรกนะคะ มินจะถัก F นะคะ ลงไปในห่วงนะคะ ทั้งหมด 14 F ค่ะ อันนี้มินจะยังไม่นับนะคะ เริ่มต้นขึ้นนะคะ มินจะถักโซ่2นะคะ มินจะยังไม่นับเป็น1หลักนะ หลักต่อไปมินถึงจะนับเป็น1นะคะ ถัก F ลงไปในห่วงวงกลมนี้นะคะ ทั้งหมด 14 หลักได้เลยค่ะทุกคน ถักครบแล้วกลับมาเจอกันนะคะ อันนี้มินก็ถักลาย F นะคะ มาได้ 14 หลักแล้วนะคะ มินจะนับตั้งแต่ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็รูดน้องให้ชิดมากที่สุดเลยนะคะ ยิ่งชิดยิ่งสวยค่ะ อย่าให้มีรูเลยนะคะ มินจะดึงแบบว่าสุดเลยนะคะ ไม่ให้น้องมีรูตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดชิ้นงานนะคะ จบแถวด้วยการเลื่อนห่วง ปิด C ตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เรามินจะถักเก็บปลายไหม ข้างล่างตรงนี้ไปด้วยนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ขึ้นแถวใหม่นะคะ มินจะขึ้นโซ่2นะคะ ไว้ตลอดเลยค่ะ โซ่2จะไม่นับเป็น 1F นะคะ ในช่องนี้นะคะ จะถัก V นะคะ ทุกๆหลักเลยค่ะ V ก็คือใส่ F ลงไปนะคะ ทั้งหมด2หลักในทุกๆหลักเลยค่ะ 1 ลงไปในหลักเดียวกันนะคะ 2 เท่ากับ 1V นะคะ หลักต่อไปนะคะ F นะคะ ลงไปนะคะ ช่องละ2หลักทุกหลักเลยนะคะ นี่ก็มี2เท่ากับ 1V แล้วนะคะ เท่ากับนะคะ แถวนี้เราจะมีทั้งหมด 14V นะคะทุกคน เป็นการเพิ่มแถวแบบนี้นะคะ ไปทุกๆหลักได้เลยค่ะ เป็นแบบว่าพื้นฐานเลยค่ะทุกคน เพิ่มแถวขยายแถวก้นกระเป๋านะคะ เป็นก้นกระเป๋าทรงกลมนะคะ กับถัก V ให้ครบ 14 แถว 14 หลักแล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ มินถักครบ 14V แล้วนะคะ ก็ปิดชิ้นงานจบแถวที่ ปิด C ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขึ้นต้นนะคะ มินก็จะขึ้นต้นโซ่2เสมอเลยนะคะ โดยที่ไม่นับเป็น1หลักนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น 1 แล้วก็ V นะคะ 1F แล้วก็ V นะคะ ในช่องนี้จะมี1นะคะ ช่องต่อไปก็จะเป็น V ก็คือมี F 2หลักนะคะ ต่อไป ก็จะ 1F หลักต่อไปนะคะ 1F หลักต่อไป 1V สลับกันแบบนี้เลยค่ะ 1F 1V 1F 1V นะคะให้ได้14ชุดเลยค่ะแถวต่อไปนะคะก็จะเป็น 2F V เท่ากับ1ชุด 2FV เท่ากับ1ชุดนะคะทำให้ได้14ชุดเลยค่ะแถวต่อไปก็จะเป็นการขยายแถวไปเรื่อยๆเลยค่ะ 2FV 3FV 4FV นะคะ 5FV 6FV 7FV 8FV นะคะทุกคนถักไปจนถึง 9FV ได้เลยนะคะแล้วกลับมาเจอกันตอนที่ทุกคนได้ 9FV แล้วนะคะอันนี้จะเป็นหลักการสำหรับคนที่ไม่ชอบขั้นคนที่แบบว่าถักง่ายๆนะคะไม่ต้องลบเหลี่ยมนะคะแต่ของมินนะมินจะลบเหลี่ยมไปด้วยนะคะถ้าเป็นหลักคู่ปุ๊บอะมินก็จะถักสมมติว่า ถึงตรงที่เราต้องถัก2 4XV และมินก็จะถัก 2XV ก่อน มินก็จะถัก 2FV ก่อนไม่ใช่ x นะคะมินก็จะถัก 2FV ก่อนแล้วก็ไป 4XV อันนี้คือเป็นการลบเหลี่ยมค่ะแต่ถ้าใครคิดว่ามันเข้าใจยากก็ถักเพิ่มแถวเพิ่มขนาดของกระเป๋าอะไปจนถึง 9FV ได้เลยนะคะไม่ใช่ x นะคะทุกคนมินอาจจะพูดไม่ชัดนะ ขยายก้นกระเป๋าทรงกลมแบบเนี้ยไปจนถึง 9FV นะคะ 9FV ให้ได้14ชุดแล้วกลับมาเจอกันได้เลยนะคะ มินคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในหลักการของขยายก้นกระเป๋า แล้วนะคะ หรือว่าทุกคนจะเอาแค่ 8FV ก็ได้ค่ะถ้าเราไม่ได้ชอบใหญ่มากหรือว่าทุกคนจะเอาแค่ 7XV ก็ได้ถ้าอยากได้ใบเล็กๆถ้าอยากได้ใหญ่กว่านั้นก็ไป 10FV 11FV ได้เลยจ้ะ ส่วนใบนี้นะคะเหมือนมินจะถักผิดตรงนี้เดี๋ยวมินไปรื้อก่อนนะทุก คนค่ะตอนนี้นะคะมินก็ถักฐานกระเป๋านะคะที่เป็นทรงย่ามนะคะมาถึง 9V 9F แล้วก็ V แล้วนะคะนี่นะคะจะเป็นต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ V นะคะ แถวนี้ก็คือมิน จะทวนให้อีกหนึ่งครั้งนะคะแถวนี้นะคะจะเป็น 14F ลงในวงกลมแล้วก็ V ค่ะ1 1FV 2FV 3FV 4FV 5FV 6FV 7FV 8FV แล้วก็ 9FV นะคะแถวต่อไปนะคะทุกคนจะถัก F นะคะหลักต่อหลักเลยค่ะจะไม่ได้เพิ่มแถวแล้วนะคะทุกคนไปถัก F หลักต่อหลักนะคะให้ได้ความสูงกระเป๋าตามที่ทุกคนต้องการได้เลยนะคะแล้วกลับมาเจอกันในช่วงการถักสายนะคะทุกคน ทุกคน มินถักตัวกระเป๋ามานะคะทั้งหมด22แถวนะคะทุกคนเดี๋ยวมินจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะก้นกระเป๋านะคะมินจะถัก F ลงไปทั้งหมด14นะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็น V นะคะอันนี้ก็จะเป็น 1FV 2FV 3FV 4FV 5FV 6FV 7FV แล้วก็ 8FV แถวสุดท้ายเพิ่มแถวเป็น 9FV นะคะส่วนตัวกระเป๋ามินถักตัวกระเป๋าหลักต่อหลักมาทั้งหมด22แถวนะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22นะคะได้แบบนี้มานะคะจะได้ตัวกระเป๋าแบบนี้มาทั้งหมด22แถวนะคะหลังจากนั้นนะคะทุกคน มินนะคะจะแบ่งครึ่งน้องค่ะแบ่งครึ่งตัวกระเป๋านะคะออกมาแบบนี้ค่ะ แบ่งออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะมินก็คือมินถักสายมาแล้วฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยว มินจะบอกวิธีการแบ่งของมินนะคะถ้าใครชอบทรงนี้นะคะก็ทำตามได้เลยหรือว่าถ้าใครชอบทรงแบบอื่นนะคะตรงสายนะคะสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเองได้นะคะทุกคนเริ่มแรกนะคะมินจะดึงน้องมาจากตรงนี้นะคะให้ตรงนี้อยู่ตรงกลางเส้นตรงนี้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วนับถอยหลังมาทั้งหมด27ฝั่งนี้อันนี้เป็นตรงกลางนะแล้วนับตรงนี้ออกมาอีกเป็น27มินก็จะ mark จุดไว้นะคะส่วนนี้จะเป็นการ mark เอาไว้เพื่อที่จะถักสายเหมือนฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้มินถักสายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะก็คือมันจะมีจุดตรงกลางอยู่ตรงนี้เนาะนับจากจุดตรงกลางมา27นับจากจุดตรงกลางตรงนี้มาอีก27นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมาถักเป็นส่วนของสายนะคะส่วนสายนะคะมินจะถักหนามากค่ะ เวลาใช้มินจะพับแบบนี้นะคะพับสายนะคะ สายตรงนี้นะคะถักไม่ยากเลยค่ะทุกคนเป็นการลดแถวค่ะเราจะถักควบ2หลักตรงนี้ให้เป็น1หลักนะคะก็คือเป็น A นะคะหลังจากนั้นก็หลักต่อหลัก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 เลยนะคะฝั่งนี้ก็รวบ2หลักเข้าหากันนะคะแล้วก็โซ่2นะคะฝั่งนี้ทำเหมือนกันเลยค่ะถัก A นะคะรวบ2หลักเข้าหากันแล้วก็หลักต่อหลักหลักต่อหลักหลักต่อหลักนะคะทำแบบนี้นะคะทุกมุมทุกมุมของทุกๆแถวตรงนี้เลยค่ะ ลดหลักนะคะเป็นการลดหลักแล้วก็ถักตรงนี้นะคะหลักต่อหลักได้เลยค่ะมินจะถักการลดขนาดของสายตรงนี้ค่ะนะคะจะถักไปทั้งหมด10แถวพอครบ10แถวปุ๊บ ตรงนี้จะถักหลักต่อหลักยาวขึ้นไปเลยค่ะ อีก14แถวนะคะตรงนี้มินถัก14ตรงนี้มินถัก10นะทุกคนคะเดี๋ยวมินจะลองทำให้ดูการรวบหลักของมินนะคะว่ามินทำยังไงอีก สัก1แถว2แถวนะคะทุกคนจะได้เข้าใจนะเริ่มแรกนะคะถักสายนะคะทุกคนอันนี้ที่มิน mark ไว้นะคะมินจะเอาออกนะคะแล้วมินก็ถักโซ่2ค่ะ จะเป็นการรวบหลักแบบนี้เลยค่ะ เกี่ยวอันนี้1หลัก เกี่ยวอันนี้อีก1หลัก แล้วก็ปลด1ครั้งแล้วก็รวบแบบนี้เลยค่ะจะเป็นการรวบหลักให้เป็น1เดียวนะคะ2หลักให้เหลือแค่หลักเดียวตรงนี้นะคะต่อไปก็หลักต่อหลักได้เลยค่ะทุกคน หลักต่อหลักจนถึงมุมตรงนี้นะคะแล้วค่อยมารวบอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ อันนี้นะคะมินถักหลักต่อหลักนะคะตั้งแต่ตรงนี้นะคะมาจนถึงสุดตรงนี้เหลือไว้2หลักแบบนี้นะคะแล้วมินจะเอา เข็มกัดมาร์กจุดออกเลยค่ะ แล้วมินจะรวบ2หลักนี้เข้าหากันโดยวิธีนี้นะคะเกี่ยวไปแล้วปลด1ครั้งเกี่ยวหลักต่อไปนะคะแล้วก็ปลด1ครั้งเหมือนเดิมแล้วรวบ3หลักตรงนี้เข้าหากันแบบนี้นะคะแถวต่อไปนะคะมินจะโซ่2ค่ะทุกคน มินจะขึ้นต้นด้วยโซ่2เสมอเลยนะคะ แล้วตรงนี้จะรวบเข้าหากันเป็น เกี่ยว1ครั้งปลด1หลักต่อไปเกี่ยว1ครั้งปลด1นะคะแล้วรวบเข้าหากันนะคะทำแบบนี้นะคะทุกๆแถวทุกๆมุมระหว่างช่วงตรงนี้นะคะกับช่วงตรงนี้นะคะไปจนได้10แถวนะคะทำแบบนี้ให้ครบ10แถวนะคะอันนี้เป็น2แล้วนะคะทำอีก8แถวนะคะแล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ วิธีการลดแถวของมินนะคะก็เสร็จแล้วนะคะถักครบ10แถวแบบนี้แล้วค่ะแถวต่อไปนะคะมินจะถักหลักต่อหลักเลยนะคะถักขึ้นไปหลักต่อหลักนะคะทั้งหมด14แถวนะคะทุกคนไปถักให้ครบ14แถวแล้วกลับมาเจอวิธีการประกอบ2ฝั่งนี้เข้าหากันได้เลยนะคะ มินถักสายมาครบทั้ง2ฝั่งแล้วนะคะต่อไปนะคะจะเป็นการถัก สาย2ฝั่งนี้ติดกันแบบนี้นะคะวิธีการทำของมินนะคะมินจะหยิบ ทั้งสองฝั่งนะคะ มาคู่กันแบบนี้ค่ะ แล้วมินก็จะพลิกกลับแบบนี้นะคะ คู่กันแบบนี้เนาะแล้วก็พลิกกลับแบบนี้ค่ะ จะถัก อันนี้จะเป็นการถักนะคะให้น้องมาบรรจบกันนะคะมินจะขึ้นก่อนโซ่หนึ่งอันดับแรกนะคะแล้วจะเกี่ยวเส้นในแบบนี้นะคะ จะเกี่ยวเส้นนี้นะคะที่อยู่ด้านในนะคะ พลิกกลับแบบนี้นะคะแล้วก็ถักคู่กันแบบนี้ไปเลยค่ะ มินจะเกี่ยวอันนี้นะคะ เส้นอันนี้น่าจะเรียกว่าเส้นนอกนะคะ แล้วก็ ถักนะคะเลื่อนห่วงค่ะ ถักเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะทุกๆหลักเลยค่ะ เกี่ยวเส้นในตรงนี้นะคะ เส้นในตรงนี้นะคะ1เส้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เป็นเส้น เรียกว่าเส้นนอกก็ได้เนาะ เส้นนอกแบบนี้นะคะ ในทุกๆหลักเลยนะให้ตรงกันทุกๆหลักนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงแบบนี้ค่ะ ทุกๆหลักเลยนะคะ บางคนเรียกเส้นนอกบางคนเรียกเส้นในมินเรียกเส้นนอกแล้วกันเนาะ เลื่อนห่วงไปแบบนี้นะคะจนครบทุกหลักเลยนะคะทุกคน เส้นนี้กับอีกฝั่งหนึ่งเลื่อนห่วง ทำให้ครบทุกหลักแล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ อันนี้มินถักสายมาครบ2ฝั่งแล้วนะคะแล้วมินจะจับน้องประกบกันแบบนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็พลิกมาฝั่งนี้นะคะแล้วจะถักเลื่อนห่วงนะคะให้เกี่ยวแค่เส้นในนะคะทุกคน เส้นในก็คือเส้นนี้นะคะเกี่ยวแค่ด้านในนะคะเส้นด้านในนะคะแล้วถักเลื่อนห่วงแบบนี้ทุกๆหลักเลยค่ะ เอาแค่เส้นด้านในนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกหลักเลยนะคะ ทุกคนไปถักให้ครบทุกหลักแล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะ งานจะเป็นประมาณนี้นะคะ เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะเกี่ยวข้างในอย่างเดียวนะคะเกี่ยวเส้นข้างในอย่างเดียวแล้วก็เลื่อนห่วงทุกๆหลักนะคะ เกี่ยวเส้นข้างในทั้งสองฝั่งเลยนะคะประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ทำให้เสร็จจนสุดตรงนี้แล้วกลับมาเจอกันได้เลยค่ะอันนี้ถักมาจนครบทุกหลักแล้วนะคะก็พลิกกลับมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะลายน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ เท่ากับว่าส่วนสายของกระเป๋าใบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เวลาสะพายนะคะ มินจะสะพายแบบนี้ค่ะ จะพับแบบนี้นะคะแล้วก็สะพายค่ะ กระเป๋าทรงย่ามนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้ไปเก็บไปใหม่กันได้เลยนะคะ